จบปริญญา อันอีกสองปีก็สิจบปริญญาตรีเนาะเขาเอิ้นอิหยัง ปวสติ ปวสติ ก็มีความรู้ซุคนอยู่ดอกแฮ่งบ่ถึงกับ อั่น อั่น ได้ใบ อั่น ปริญญาพี่น้อง ได้ใบกลางกลางเขาเอิ้น ได้ใบกลางกลางก็บ่ได้จบปริญญาจบอิเล็กทรอนิกส์จบ ปวสไปประมาณนี้ล่ะลูกก็ดาย บ่ บ่ แม่อยากให้เรียนปริญญา ลูกก็บ่ไปให้ สอบเอ็นติดแล้วก็บ่ไปเอ็นไปอันนั้นนำ อันเว้าเรื่องสอบเอ็นติดนั่นก็สิเป็นนำเจ้าของแหน่อยู่ดอกพี่น้องสิเว้าให้ฟังเด้อ สมัยแต่กี้เราบ่เคยเข้ากรุงเทพจักเที่ยเนาะ เราแต่มาเข้าตอนเฒ่านี่แหม มาเข้าเป็นลูกจ้างเขาตอนเฒ่านี่ ตอนลูกเอ็นตอนนั้นก็ยังอยู่นำผัวอยู่ ลูกเต็น อั่น อั่น ลูกเอ็นติดกรุงเทพ เลยว่าโอ๊ยคือเอ็นติดไกลแท้ลูกว่าซั้นดอก อั่น เอาจั่งซี้ซะ ไปสอบ ไปสอบ อั่น อั่น อิหยังเกาะเขาเอิ้น อั่น อั่น เทคนิคซะ บ่ต้องไปมอบตัวดอกสละสิทธิ์ซะว่าซั้นดอกไป อั่น เหลืออยู่อีกสองมื้อ อั่น ทาง อั่น ปวส อั่น เทคนิคลพบุรีเขาสิเซาสอบเขาสิเซาสมัคร พอดีลูกชายไปทันพอดี แนวเขาเรียนเก่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้เรียนอยู่นั่นน่ะ เขาก็เรียนช่างยนต์เขาเป็นคนเรียนช่างยนต์แต่ว่าใดต่อใดแล้ว ก็สิเข้าช่างยนต์ ก็เลยบ่ได้ไปอันนั้นก็เลยเรียนจบอยู่หั้น บอกให้ไปต่ออีกไปต่ออยู่รามคำแหงก็บ่ไปให้แม่ คันไปต่อก็สิจบอยู่ดอก ตอนเขาเอ็นติดเป็นนำแม่อยู่ดอกบ่โทษไผดอกโทษผู้ข้านี่ล่ะ อือ บ่เคยมากรุงเทพจักเที่ย อ้าว my friend ข้อยมาแล้ว Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you happy to see you here มาแล้วมาแล้ว come back แล้ว ลูซี่มาแล้ว ชวนลูซี่มาเมืองไทยอยู่ มาเมืองไทยเด้อลูซี่ Welcome to Thailand ลูซี่ ผู้ใดมาเมืองไทยบ่อยากกลับไปประเทศนั้นเดะพี่น้องเมืองไทย ตอนนี้เขา อั่น มีวีซาฟรี ให้มาเที่ยวเมืองเนาะ วีซาฟรีให้มาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้ นายกเขากำลังให้ อั่น ประเทศนอกมาเที่ยวเมืองไทย หลายหลายประเทศมาเที่ยวเมืองไทยเขากำลังนั่น เที่ยวเมืองไทย อั่น แต่ป้าเดือนก็อยากไปเที่ยวเมืองนอกคือกัน ป้าเดือน อั่น อั่น ว่าบ่ได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวกับ อั่น เจ้านายไปประเทศ อั่น เมียนมาไปแต่โดนโดน ประเทศลาวบ่ได้ไป ไปแต่เมียนมา ไปประเทศเมียนมา ไปสองเที่ยซะเดะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่สายเนาะ ไปทีแรกเพิ่นพาขี่รถไปทางด่านเจดีย์สามองค์ ไปรอบสองนี่ไปทาง อั่น อั่น ไปทาง อั่น อั่น เชียง เชียง โอ้ แม่สาย แม่ฉาย แม่สายพะนะ ไปทางแม่สายพี่น้อง ไปทางแม่สาย